สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงมุมณีทองทับ
ดิฉันเด็กหญิงพิฆพรบุญสวัย วันนี้พวกเราจะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านทุ่งสายกันค่ะ โรงเรียนบ้านทุ่งสาย ตั้งอยู่เลขที่ 555 หมู่ 12 ตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราและมีพื้นที่จำนวน 22 ไร่
โรงเรียนบ้านทุ่งสายก่อตั้งและเปิดทำการสอนในวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2515 โดยระยะแรกเปิดเป็นสาขาของโรงเรียนบ้านท่าคาน เป็นโรงเรียนที่มีการก่อตั้งมาก่อนหน้า ต่อมาในพุทธศักราช 2522 ได้แยกตัวออกจากสาขาของโรงเรียนบ้านท่าคาน เป็นโรงเรียนบ้านทุ่งสายโดยสมบูรณ์ค่ะ
สีประจำโรงเรียนของเราคือ สีส้มเหลือง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ครูมีมาตรฐานในการสอน บุคลากรในโรงเรียนใส่ใจสุขภาพ เร่งคุณภาพทางวิชาการ ยึดเศรษฐกิจพอเพียงนำชีวิต และน้อมนำจิตคู่คุณธรรม พันธกิจของโรงเรียน โรงเรียนจักประสานทุกๆฝ่าย จัดหาทรัพยากรทุกด้าน ในอันที่จะพัฒนากระบวนการเรียนการสอนของครู เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใส่ใจสุขภาพ ตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างใด ดุจปัญญาไม่มี
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านทุ่งสาย มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายนพดลคำทั่ง โดยโรงเรียนบ้านทุ่งสายเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ซึ่งมีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น 21 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 423 คน แบ่งออกเป็นนักเรียนชาย 180 คน และนักเรียนหญิง 243 คน มีจำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น 16 ห้องเรียน มีเขตพื้นที่บริการได้แก่ หมู่ 12 หมู่ 15 และหมู่ 19 ตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราโรงเรียนบ้านทุ่งสาย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ประกอบไปด้วยอาคารเรียนทั้งหมด 6 อาคาร ได้แก่ อาคารอเนกประสงค์ เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 3 อาคาร 1 มีห้องอำนวยการ ซึ่งดำเนินงานธุรการของโรงเรียน และเปิดสอนนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อาคารเรียน 2 และ 3 เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อาคารเรียน 4 เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 และอาคารเรียน 5 เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีแหล่งการเรียนรู้มากมาย ทั้งในและนอกห้องเรียน ห้องเรียนธรรมชาติ บรรยากาศที่แสนน่าเรียน สงบร่มรื่น มีห้องสมุดมีชีวิต ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง อาคารโดมอเนกประสงค์ ใช้ทำกิจกรรม และเป็นพื้นที่ออกกำลังกาย ศูนย์ยูโซเน็ตให้บริการแก่นักเรียนและชุมชน ห้องน้ำสำหรับคนพิการเพื่อให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป โรงเรียนบ้านทุ่งส่ายได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ตามบริบทของโรงเรียนที่ใส่ใจในสุขภาพของนักเรียนเป็นสำคัญ มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาระบบการงานให้ทันสมัย เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน พร้อมปรับตัวให้ก้าวทันต่อสถานการณ์ของโลกในปัจจุบัน
รางวัลที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน รางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับชมเชย พุทธศักราช 2555 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน พุทธศักราช 2556 รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรยั่งยืน พุทธศักราช 2562 องค์กรที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทย สูง สมส่วน แข็งแรง IQ EQD พุทธศักราช 2563 รางวัลองค์กรรอบรู้สุขภาพ Health Literate Organization ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย พุทธศักราช 2564 รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว พุทธศักราช 2564
ผลงานของนักเรียน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ประจำปี 2562 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ การแข่งขันภาพยนตร์สั้นคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ การแข่งขัน Web Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับชาติ การขับร้องเพลงไทยลูกกรุงหญิง ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ขับร้องเพลงไทยหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ การแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ระดับชาติ การแข่งขันคีตามวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ด้านกีฬา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอลหญิง การแข่งขันกีฬานักเรียน จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬานักเรียน จังหวัดฉะเชิงเทรา รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี 12 ปี และ 15 ปี
จากผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ
พัฒนาผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ ทั้งความรู้ คุณธรรม จริยธรรม สุขอนามัย และสามารถออกไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้อย่างยั่งยืน